หญ้ายุ่มหรือหญ้าหียุ่ม ที่ชื่อเรียกดูไม่เขินอายว่าหญ้ารีแพร์ได้ถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นพืชสมุนไพรที่ได้ข้อมูลมาจากหมอยาพื้นบ้าน มีการใช้มายาวนาน ประสบการณ์มากมาย คำว่ายุ่ม เป็นคำในภาษาอีสาน หมายถึง รัดเข้า บีบ รวบเข้าไว้ด้วยกัน ดังนั้นสมุนไพรที่ได้ชื่อว่าหญ้าหียุ่ม ก็เนื่องจากคนโบราณนำมาใช้แล้ว เห็นถึงสรรพคุณของหญ้าชนิดนี้ว่า ช่วยให้น้องหนูของคุณผู้หญิงที่คลอดลูก ยุ่ม เข้าหากัน คือกลับมากระชับเหมือนเดิมนั่นเองครับ การใช้หญ้าหียุ่มในแม่หญิงที่เพิ่งคลอดลูก เพื่อช่วยกระชับช่องคลอด ทำให้มดลูกเข้าอู่เร็ว และรักษาแผลด้วย ช่างเป็นความเฉลียวฉลาดของคนโบราณที่รู้ปัญหาของลูกผู้หญิง และขวนขวายหาสมุนไพรมาช่วยดูแลให้อีก ตามหลักวิทยาศาสตร์ การใช้ยารมเป็นการใช้ความร้อนช่วยลดการอักเสบ และมีสรรพคุณฆ่าเชื้อโรค และหญ้าชนิดนี้เป็นพืชตระกูลเดียวกับไผ่ ซึ่งมีสารซิลิก้าที่มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูและสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่ แต่คำอธิบายที่เป็นวิชาการเหล่านี้ก็ยังไม่หนักแน่นเท่ากับประสบการณ์ตรงของปู่ย่าตายาย ซึ่งมีมายาวนาน ตัวอย่างตำรับยา ยาใช้รักษาแผลให้ยุ่มเข้า กินแล้วท้องสบาย บีบมดลูกให้แห้ง ขับน้ำคาวปลา สำหรับรมบาดแผลให้แห้ง ตำรับตาเพงกับตาบุญสุขบัวและตาวินตุ้มทอง นำหญ้าหียุ่มทั้งห้าหนึ่งกำมือใหญ่ ใส่หม้อนึ่งแล้วต้มยาให้สุก จากนั้นตักน้ำยาไว้กิน อาจเก็บใส่กระติกน้ำร้อนไว้กินแทนน้ำ หากใช้วิธีรม ให้ใช้ผ้ามาคลุม โดยยืนคร่อมหม้อ ให้ไอน้ำรมตรงบริเวณปากช่องคลอด ทำเช้าเย็น ยาสตรีออกลูกแล้วฝีเย็บขาด รักษาแผลมดลูกกระชับ ตำรับยายสอนแสงสุข นำหญ้าหียุ่มทั้งห้าหนึ่งกำมือใหญ่มาเผาไฟให้ควันขึ้น แล้วยืนเอาผ้าล้อมไว้ ถอดผ้านุ่งออกให้ควันโดนฝีเย็บ ให้ทำทุกวันเวลาเช้าเย็นครับ